แต่ว่า ไม่รู้ ว่า มีชื่อเป็นกรรมการ มีชื่อเป็นกรรมการ ใช่ใช่ จะได้ถ่ายรูปว่านี่คือ สร้าง work permit
เป็นเพื่อนและเป็นแฟนกัน เป็นเพื่อนกันนะครับ ก็เป็นหุ้นส่วนกันนะครับ เราไม่รู้ ที่รับผิดชอบครับก็มา ตรวจรับ ใบทะเบียนพาณิชย์ที่
เออผมว่า
ขายเป็นกิโลเป็นขีด
ประมาณ
ขีดนึงเขาขาย 450
นี่ประมาณกี่โลเลย
โลประมาณโลครึ่ง
4,000 กว่าโอ้5,000 กว่า 6,000 กว่า
ไม่มี
มีคนมาถามซื้อกินบ้างไหม
การแจ้งที่พักอาศัย นะมีอะไรก็โทรไปนะไม่มีคนรับหรอกนะ ที่กำลังแก่ไปแล้ว
ที่กำลังกับผู้ประกอบการด้วย
ตรงนี้เราตรวจหมดเลยใบอนุญาตของแรงงานต่างด้าวอะไรกันแล้วก็ตรวจต้องตรวจหมดใช่ไหมครับ ใบขออนุญาตการเปิดร้านขายสุราอะไรอย่างนี้
อะไรดีหรือยังประกอบการนะครับเป็นไงก็จะใช้สแกน
ถ้าใบอนุญาตไม่ครบถ้วนเราต้องสั่งปิดให้ไปดำเนินการให้ถูกต้องก่อน
ใบอนุญาตไม่นะครับ ถ้าไม่มี สิ่งนี้คือจะสั่งให้เขาหยุดประกอบการจนกว่าได้อนุญาต นะครับกฎหมายสาธารณสุขก็คือถ้าเราปุ๊บนะครับไม่มีอนุญาตเลยคุณต้องหยุดก่อน นะครับประกอบการก็คือถือเป็นความผิดสำเร็จละ นะครับถือเป็นกฎหมายอาญาผิดกฎหมายอาญาละ
ถามตรงๆครับเรากล้าที่จะสั่งปิด จริงๆไหมครับกลัวหวั่นว่ามันจะมีผลกระทบต่อภาคธุรกิจไหมครับ
กล้าสั่งปิด ร้าย ไม่กลัวในเขตห้วยขวางเนี่ยนะครับมี30คดีละ นะครับก็คือไม่ใช่นะครับหลังสิ่งที่เราเจอนะครับว่าเราส่งทางสน.แต่ว่าอันนี้ประกอบการชาวจีน นะครับเพราะเป็นกฎหมายอาญาเพราะกฎหมายอาญาเราก็มองว่าอันนี้มันไม่ใช่ละ นะครับเพราะในกลุ่มที่เป็นชาวจีนถ้าเป็นกฎหมายเนี่ยเขา ผิดกฎหมายเนี่ยเขาค่อนข้างจะกังวลนะครับ ว่าไม่ถูกต้องนะฮะเพราะนะครับมีกับ30คดีแล้วที่เราเจอแหละแต่เช่น เขาประกอบการเขาสร้างเร็วมาเร็วเปิดเร็วนะครับเราเปิดแล้วก็สั่งให้หยุดเขายังฝืนอยู่แล้วก็ส่งนะครับ ไปตรวจแล้วก็ส่งนะครับปรับนะครับส่งถึงชั้นศาล อันนี้ก็เป็นนะครับมีอยู่แล้ว
สร้างความเชื่อมั่นให้กับ
ที่อะ
ไม่ล่าช้าหรอกครับ นะครับเพราะเราตรวจบางส่วนละนะครับอันนี้ไม่ใช่เมื่อตรวจเจ้าที่บางส่วนนี่ลงชุดหนึ่งละแต่ลงเยอะขนาดเนี้ยลงสแกนเนี้ยนะครับก็ ต้องผนึกกำลังลงนะครับ
เป็นการป้องปรามหรือปราบปรามนะครับ
ทั้งสองส่วน นะครับทั้งสองส่วนนะครับ
นอกจากตรวจคนจีนแล้วค่ะจำเป็นที่จะต้องตรวจคนไทยที่เป็นนอมินีหุ้นส่วนของ
อันประเด็นนี้ไม่ต้องห่วงครับวันนี้เรามีกรมเรื่องของนะครับ
คนจีนด้วยไหมคะ
กรมธุรกิจนะครับมานิดมานะครับมาว่าเราก็จะเช็คข้อมูลตรงกันนะครับเพราะว่า เรื่องการตรวจมันเนี่ยมันก็มีเทคนิคของเขานะครับของเราว่าอย่างเช่นเราใครถือหุ้นเท่าไหร่
เปิดกาแฟ
หมดเอา
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลมักกะสันปลัดกรุงเทพมหานครตรงหน้าเนี่ย ยกอก อึ๊บ มือลง
ต้องตามกฎหมายนะครับถ้าเกิดไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยนะ เราไม่ยินดีแหละเช่นไม่เสียภาษีนะหลีกเลี่ยงประกอบทุกอย่างเนี่ยนะครับ บ้านเรานะครับก็คือประกอบธุรกิจด้วยบางอย่างเนี่ยไม่สามารถทำได้เพราะว่าผิดกฎหมายไทยนี้ก็เป็นการ บูรณาการกำลัง นะครับ ทั้งทางที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งสำนักงานเขตเองแล้วก็ดูเรื่องใบอนุญาต
ต้องเป็นสายยาก
รัฐมนตรีนะครับของพลเอกนะครับและท่านนายกนะครับว่า ก็สืบเนื่องจากป้ายนะครับป้ายเขตห้วยขวางนะครับ
เป็นดึกแล้วใช่ไหม
เป็นบ่าย
ไม่ทันที่ไม่ทัน ที่ไปวันนี้
อ๋อพี่ได้รับเรื่องร้านที่นั่นเลยครับ
ใช่ค่ะ
ตู้มา